กำความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยครั้งที่67จประจำวันที่10มีนาคมพุทธศักราช2568สวัสดสมวสิลารหัสเพียร5167น 5, ครับ เป็นวันที่10มีนาคมพุทธศักราช2568า25 68, เป็นวันที่67ที่ข้าพเจ้านายสวัสดิศิลาขอถวายเสียงโสดาทายาพระสูตรพระปร,ะริเศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อนาขระเป็นชนะในบทโสดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิด sumnum tiwara samanta cakaware antara atara kacanto oh, tiwata satamang muni raja sunanto oh, sakamo kamu katang sake kami श्री शिखर तरे चंतरिके विमाने दीपे रथे चकहामे करुण खाने के हवतुमि के ते उमा चयंतु तो हो थे वा चला थला विसमे यका ันตาสันติเกมุนิวรวจนะสาทุเมสุนันตุธรรมสวนาคาโลยัพทันตาธมสวนาคาโลยัพทันตาธมสวนาคาโลยํัพทันตา สาธุตระตระไรเอมีนะสคะเรนะพุทธังอภิปูชยามะเอมีนะสคะเรนะธัมมังอภิปูชยามะเอมีนะสคะเรนะสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโต hamangnamasami supatipanno pakkavo todo sahavasangko sanghangnamami <tik> namunta sa pakkavo todo rahato samma samputa sa namunta นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ Hutang saranang kaca mita tamang saranang kaca mita sangkang saranang kaca mi. Nati me saranang anjang, puto saranang warang. Ite na sa na so Natime saranangan yang saranang anjang, tamu me saranang warang. Ite na sa sahanatime sararanangan yang sang kumesanaang ngoi tesa Jawa ce naso di honau pakwahang <coughs> sama sam putowi cacara sam penuh so keto lo no kawi baru kuriata tewa manutsanang puto

ภะสังโฆสามีจิตติปัตติปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆยาจิธรรมจตาริปุริสสายุกานิอัตปุริสัพพคัลลายสาภควโตสาวกสังโฆอะหุนโยปะหุนโยทัิโยอัญชีกรณิโยอนุตตังะเกตังโลกัสสาติ Nah, nida putani sama ketani kuma niwaya niwan tarik ke sate. Paku sumana pawan tuatu pesaka casunan tu pasitang. Tasama ibu putani sami tasape metang karo tamanusia pecaya. Tiwacara tu caharan tiye paling tasama ini rakata apa mata. ยังจินจีวิตังอิทวะหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนัโนสมังอะทิฏฐะขเตนะอิธัมปิพุทธิรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัรณภิหงุโตขยังวิราคังอมตะังปณีตังยัตัดจขาสัยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสมาทิกินเจ इदं पीथं मे रतनां प्रनीतां एतेन साच्येन सुवात्ये होतो यम्बुत परिवन्नयि परिवर्णयि शुचिं समाधिमान्तालिकन्यमाहो समाधिना तेन समो न तं पीथं मे रतनां प्रनीतां एतेन साच्येन सुवात्यहोतो ये उखराथा सतां प्रसा च तारीतानि युगानि हुन्ति ते दा किं यशुकता स शावका एते सो खिन्नानि महाफलानि तम्पि सङ्ख्ये रतनं पनीताम् एतेन साध्येन सुवाथी होतो ये सुपयुता मनसाधनेन निकामिलोकोतमः शासनं हि ते पतिपतामताङ्गिकाञः รัตถามุธานิพุติงคุนชำมาในธรรมเปีสังเคราะตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุยะินทคขีโรปะทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิสัมปกรรมพิโยตะูปมังสัปุริสังหะมิโยอริยสัจานิอเวจปสเด อิธัรมปีสังเขรตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยริยสัจนิวิภาวยันติคัมภีรปัญญยนสุเทสิตานิปินจินจาปิเตโกติปุสสะปมัตตานะนะเตภวังอธรามัตมาทิยันเตอิธัรมปีสังเขรตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัต ติหุนตุสหวาสัทสนสัมปทาญาตยาโสธัมมชหิตาภวันติสกยญญาติวิจิกิจจิตันจะสีรพตังวาปิยทัติกินเจจะตัหาไปเยหิจะเวปมุตโตจะสัชาพิธานาเนียภพุกาตุงุทามภิสังเคระตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติหุนตุ किञ्चापि शोकं मां करोति पापकाङ्कायिनवच युत चेतसा वा अफोसोतसा पथि चाय इत्थपथ सभुता इथं पेशाङ्के रतनं पनीतां एतेन सा तेन सुवाते मोतो वनपकुम्भे यथा पुसितखे ภาทะมัส a เมงคิเมตโตปมางธรรมํวรังอธิเสยนิภานาคามิงพรมางมิตาย n a รรมเปพุทธเทรตนังปณีตังเอเตนสัจเจนะสวัตเทโหวโรรัญวรโรหโรอนุตโรธมํวรังอธิเสยอิทํเปพุทธเทรตนังปณีตังเอเตนสัจเจนะสวัตเทโห ीनां पुराणां न वाङ्न ते शां भवाङ् विरचितायतिके भुव समिते हिनापिशा विरुन्निषन्ता निफन्तेतिरायथायं पतिपो इथं के रतनां อันตริเกตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนมัสสามมาสัตว์เทโหตุยานิทาพุตานิสมมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเกตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธรรมังนมัสสามมาสัตว์เทโหตุยานิทาพุตานิสมมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเกตถาคตังเทวมนุสสิทูชิตังสังฆนัมมะสัมมาสวัตว์ येहं तो सफरो खविनिमुत सपसंता भवचितो सपवे प्रमते कंतो निकुतो चतुवांगव वासपीतियो विव चंतु सफरो खोविनाशतो मतेय भवाद्वान तरायो सुखेति कायुको भव अभिवादन सिरीत สนจังวทธาปจายโนจัตตาโรธาม,มาวาทัานเตียยุวโนสุขังพลัง